ตัวเต็มของมังงะวันพีชในตอนที่1095มีชื่อตอนว่าโลกที่ไม่สมควรอยู่ ซึ่งในเนื้อหาในตอนนี้ก็จะเริ่มต้นมาที่เอ็กเฮดในตอนนั้นเสียงของเหล่าทหารเรือนั้นได้ดังขึ้นมานะว่าหนึ่งในห้าผู้เฒ่าแซเทิร์นนั้นมาถึงที่นี่แล้วเหล่าพลเรือโทและพลเรือเอกได้อยู่ตรงนั้นและเหล่าทหารเรือที่เหลือทั้งหมดรีบถอนตัวออกมาจากตรงนั้นซะพวกเราไม่คู่ควรกับการปรากฏตัวของเขาว่าแต่เขาลงมาที่นี่ได้ไงกันฉันเคยเห็นก็เพียงแค่รูปภาพของเขาเท่านั้นสายฟ้าสีดำตัวนั้นมันคืออะไรกันนะปกติแล้วเผ่ามังกรฟ้าพวกเขาก็สามารถเรียกพลเรือเอกมาช่วยเหลือได้อยู่แล้วแต่ว่าเขาคือคนที่อยู่เหนือพระเจ้าพวกนั้นซะด้วยซ้ำ นี่นายกำลังจะบอกฉันว่าเขาคนนั้นออกมาจากแมรีจัวเนี่ยนะ แต่ภาพไปที่แซเทิร์นในตอนนั้นเหล่าพลเรือโทนั้นก็ได้เข้ามาแล้วบอกนะเตรียมยิงนั่นคือผู้นำระดับโลกที่อยู่ในตำแหน่งสูงสุดเลยนะ แต่ว่าแซเทิร์นก็บอกนะว่าเงียบซะเจ้าพวกแมลงถ้าฉันไม่ได้อยากถูกแทงนะของแค่นี้ฉันหลบได้สบายอยู่แล้ว และหลังจากนั้นดวงตาแซเทิร์นก็ได้เปล่งแสงและจู่ๆบอนนี่ก็ได้กระเด็นไปแซเทิร์นก็เลยใช้มือบีบตัวบอนนี่เอาไว้ซันจิไม่เห็นแบบนั้นก็เลยพุ่งเข้าไปทันทีแต่ว่าเขาเนี่ยก็กลับโดนโจมตีที่หัวแล้วก็กระเด็นแต่ว่าเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแซเทิร์นเนี่ยเขานั้นใช้อะไรในการโจมตีซันจิกันแน่ และหลังจากนั้นแซเทิร์นก็ได้ดึงดาบออกและหลังจากนั้นบาดแผลและก็เลือดแซเทิร์นมันก็ได้หายไปทันทีเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหล่าทหารเรือนั้นก็เลยเข้ามาแล้วก็บอกนะว่าใช้โอกาสนี้ซะพวกเรารีบจับตัวดร.เวกพังกันเถอะ แต่ว่าแซเทิร์นก็บอกนะว่าเดี๋ยวก่อนจะพวกโง่ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนอะไรขนาดนั้นเจ้าพวกนี้ไม่มีหนทางให้หนีอีกแล้วแต่ว่าคิสรุแม้กระทั่งนายก็ใช้เวลานานกว่าที่คิดนะ คิสรุก็เลยบอกนะว่าขอโทษฉันไม่มีข้อแก้ตัวอะไรทั้งนั้นและฉันคิดว่าคงจะไม่สามารถขยับตัวได้ไปสักพักแซเทิร์นก็เลยบอกนะว่าไม่เป็นไรฉันเข้าใจเหตุผลนะว่าทำไมเป็นแบบนี้ถ้างั้นก็ตายซะเถอะหมอฟางซึ่งในตอนนั้นลูฟี่ที่นอนตัวเหี่ยวอยู่เนี่ยก็กำลังจะโดนแซเทิร์นกำจัดแต่ว่าแฟรงกี้เนี่ยก็เข้ามาช่วยได้ทันแซเทิร์นก็เลยพูดขึ้นมานะว่าดูสินายมีพรรคพวกที่แข็งแกร่งเหมือนกันนะ แฟรงกี้ก็เลยหัวเราะออกมาแล้วก็บอกนะว่าแม้แต่ผู้นำสูงสุดของโลกเนี่ยยังต้องการหัวกัปตันของพวกเราเลยแฮะ แซเทิร์นก็เลยพูดต่อนะหมวกฟางลูฟี่เจวเวลรี่บอนนี่ถึงพวกแกสองคนจะเข้าร่วมในการต่อสู้ครั้งนี้ก็ตามแต่ว่าในตอนนี้พวกแกถูกล้อมด้วยเหล่าทหารเรืออยู่ในเกาะที่ใกล้จะถูกทำลายอยู่แล้วฉันอยากจะเห็นเหลือเกินนะว่าโชคชะตาแบบไหนที่มันจะพลิกผันจนทำให้พวกแกได้หนีรอดไปได้ ส่วนแกเวกพังเป็นความอัปยศที่แกทรยศพวกเราขอบใจมากกับการมีส่วนร่วมกับรัฐบาลโลกตลอดมา เพราะฉะนั้นบอกฉันสิว่าแกอยากจะให้ใครตายเป็นคนแรกฉันอยากจะให้แกตายด้วยเสียใจที่สุดที่แกดันคิดจะมาต่อต้านรัฐบาลโลก ทำไมเมื่อมนุษย์ถูกห้ามไม่ให้ทำอะไรสักอย่างเนี่ยหลังจากนั้นเจ้าพวกนั้นก็ดันทำสิ่งที่ห้ามอยู่ดีซึ่งพวกซันจิในตอนนั้นก็ได้ถามกันว่าในตอนนี้เนี่ยมีใครสามารถขยับตัวได้บ้างซึ่งแฟรงกี้ในตอนนั้นก็ไม่สามารถขยับตัวได้เวกพังเนี่ยก็เลยพูดขึ้นมานะว่าถ้าเกิดนี่ไม่ใช่วิทยาศาสตร์มันก็ต้องเป็นพลังผลปีศาจของเจ้านั่นแน่ ส่วนบอนนี่ที่ถูกแซทเทิร์นได้บีบจนบาดเจ็บเธอนั้นก็ได้พูดขึ้นมานะว่าแกฆ่าพ่อฉัน แซทเทิร์นก็เลยตอบกลับไปนะว่าหมายถึงคุมาสินะเจ้านั่นเกิดมาเป็นทาสอยู่แล้วชนเผ่าที่ก่ออาชญากรรมร้ายแรงที่หลงเหลืออยู่ผู้รอดชีวิตเพียงแค่คนเดียวของกลุ่มโจรสลัดที่ต้องถูกกำจัด และหลังจากพูดจบแซทเทิร์นเขานั้นก็ได้ชูบอนนี่ขึ้นพร้อมกับเหล่าทหารเรือที่เตรียมยิงซันจิและก็เวก้าพังก็เลยตะโกนออกมานะว่าปล่อยบอนนี่ซะเธอยังเป็นแค่เด็กเท่านั้น และก่อนที่บอนนี่จะหมดสติเธอนั้นก็ได้นึกถึงเรื่องราวในตอนที่คุมะพูดออกมานะว่าบอนนี่นับตั้งแต่ที่พ่อยังเป็นเด็กเนี่ยพ่ออยากเป็นฮีโร่ผู้ที่นำอิสรภาพมาสู่ผู้ที่ทุกข์ทรมานเช่นเดียวกับนักรบเป็นก้อนปลดปล่อยนิกาเขาคือคนที่ต่อสู้ด้วยรอยยิ้มและคุมะนั้นก็ได้ทำเสียงกลองแล้วก็เต้นกับบอนนี่ บอนนี่ในวัยเด็กเธอนั้นก็ได้ถามคุมะนะว่าเขาน่ะจะปลดปล่อยฉันให้เป็นอิสระด้วยหรือเปล่าคุมะก็ได้ตอบกลับไปนะว่าแน่นอน แต่ภาพไปเมื่ออดีตเมื่อ47ปีก่อนน่าจากซอเบตที่ซาวบูในตอนนั้นคุมานั้นได้เกิดขึ้นมาแล้วพ่อของเขาเนี่ยก็ได้คุยกับหมอซึ่งหมอนั้นก็ได้รับปากนะว่าเกี่ยวกับสายเลือดของเขาใช่ไหมฉันจะไม่เปิดเผยอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวพวกนี้หรอกนะ แต่ว่าหลังจากนั้นหมอคนนั้นก็ได้วิ่งร้องไห้แล้วบอกนะว่าฉันขอโทษรัฐบาลโลกนั้นจับตาดูโรงพยาบาลของพวกเราเหมือนกัน พ่อของคุมะก็เลยพูดออกมานะว่าฉันคนเดียวเท่านั้นที่มีสายเลือดของบาคาเนียและไหลเวียนอยู่ในร่างกายภรรยาของฉันนั้นแตกต่างแล้วก็ได้โปรดปล่อยลูกชายของฉันไปด้วยแต่ว่าหลังจากนั้นครอบครัวคุมะก็ได้ถูกจับมาเป็นทาสของเผ่ามังกรฟ้าซึ่งคุมะในวัยเด็กเนี่ยต้องแบกของหนักถูกเฆี่ยนตีแล้วก็ถูกขู่ด้วยปืนแต่คุมะนั้นกลับมาบอกพ่อนะว่าเขาไม่เป็นไรเขาโชคดีที่มีเจ้านายที่เป็นคนดีมากแต่ว่าพ่อของคุมะก็ได้บอกข่าวร้ายนะว่าในตอนนี้เนี่ยแม่ของลูกนั้นจากไปแล้วเธอต้องอยู่บนสวรรค์ที่เป็นที่ที่ดีกว่านี้แน่ คุมะเมื่อได้ยินแบบนั้นก็เลยร้องไห้อย่างหนัก พ่อของเขาก็เลยบอกนะว่าคุมะจงแข็งแกร่งแล้วก็อดทนแล้วก็จงมีชีวิตอยู่ต่อไปซะนักรบแห่งอิสรภาพในกำลังจะมาเขาจะต้องช่วยลูกได้แน่เทพแห่งดวงอาทิตย์นิกานั่นคือชื่อของนักรบในตำนานเรื่องราวที่ส่งต่อได้ชาวโจรสลัดอย่างพวกเรายังไงล่ะ วันหนึ่งเขาจะพาพวกเราไปยังทะเลแห่งอิสระที่อยู่ภายใต้ดวงอาทิตย์แล้วก็มีเสียงหัวเราะของเขานั้นดังอยู่เสมอ เขาจะเคลื่อนไหวตามจังหวะเพื่อทำให้เหล่าผู้คนหัวเราะ และหลังจากนั้นพ่อของคุมาเนี่ยก็ได้ทำจังหวะกลองแล้วก็เต้นเหมือนกันนิกาจนคุมาเลยเริ่มมีรอยยิ้มออกมาอีกครั้ง แต่ว่าจู่ๆในตอนนั้นใบหน้าคุมะมันก็ได้เต็มไปด้วยเลือดพ่อของเขาเพราะว่าเผ่ามังกรฟ้านั้นรำคาญก็เลยเข้ามายิงแล้วก็บอกนะว่าพวกแกจะเสียงดังเกินไปแล้ว แต่ภาพไปเมื่อ38ปีก่อนที่เวสบูในตอนนั้นเผ่ามังกรฟ้านั้นก็ได้มีการประกาศนะว่าการแข่งขันที่เฝ้ารอในทุกๆ3ปีปีนี้สถานที่ที่พวกเรานั้นจะจัดงานขึ้นนั่นคือเกาะที่ไม่ได้อยู่ภายใต้รัฐบาลโลกเกาะที่มีชื่อว่ากอดวาเล่ยังไงล่ะเกาะนี้มีชื่อที่ลายางไอชมัดหุบเขาของเทพเจ้าที่มีทรัพยากรมากมายเนี่ยนะ ที่นี่ประเพณีล่าสัตว์ของมนุษย์จะเปลี่ยนเป็นการล่าชนพื้นเมืองแทนหลังจากนี้ประเทศนี้กลายเป็นทรัพย์สินของรัฐบาลโลกเรียบร้อยแล้ว ซึ่งในตอนนั้นราชาของกอดวาเล่เนี่ยก็ได้ออกมาแล้วก็บอกนะว่าพวกคุณกำลังทำอะไรกันจะมาฆ่าประชาชนของฉันด้วยเกมเนี่ยนะ แต่ว่าฟิกแลนด์กาลิงในวัยหนุ่มเขานั้นก็ได้ฆ่าราชาของประเทศแห่งนี้ทันทีพร้อมกับบอกนะว่าฟิกแลนด์กาลิงได้สังหารกษัตริย์ของชนพื้นเมืองในตอนนี้เขาลบ 10,000 คะแนนตั้งแต่ต้น กาลิงก็เลยบอกนะว่านั่นนะนับเป็นแต้มต่อสำหรับผู้เข้าแข่งขันคนอื่นก็แล้วกัน และในปีนี้นอกจากชนพื้นเมืองเนี่ยก็จะเพิ่มทาสที่มีปัญหาเข้าไปอยู่ในนั้นด้วย และหลังจากนั้นก็จะมีคนมารายงานแซทเทิลที่มีหน้าตาและก็รูปร่างเหมือนในปัจจุบันว่าในตอนนี้พวกเขานั้นจับเด็กที่หลบหนีได้แล้วลูกหลานของชนเผ่าบัคคาเนีย ซึ่งในตอนนั้นคุมาในวัยเด็กเนี่ยกำลังถูกจับโดยเหล่าทาสโดยที่เหล่าทาสพวกนั้นก็ได้บอกน้องเจ้าบ้าทำไมแกถึงพยายามหลบหนีล่ะถ้าแกหนีไปแล้วก็พวกเราทั้ง10คนนั้นก็ต้องตายไปด้วยนะ แต่ว่าจู่ๆในตอนนั้นในวันเขาในวัยเด็กที่เขานั้นเป็นทาสเหมือนกันกับทาสเด็กหญิงหนึ่งคนที่มีชื่อว่าจินนี่พวกเขาทั้งคู่นั้นก็ได้ปรากฏตัวออกมาและวันคอมนั้นก็ได้บอกนะว่าฉันได้ยินมาว่านายนะคือคนจากเผ่าบัคคาเนียใช่ไหม ว่ากันว่าเผ่าบัคคาเนียนะมีสายเลือดของยักษ์และไหลเวียนอยู่ในนั้นจินนี่ก็เลยบอกนะว่าลูกพี่ของฉันน่ะก็มีตรงนี้ที่มันใหญ่ยักษ์เหมือนกันนะ อีวานคอฟก็เลยตอบกลับไปนะว่าใบหน้าของฉันเท่านั้นแหละที่มันมีขนาดใหญ่โตนะแต่ว่านี่ไม่ใช่ประเด็นที่จะมาพูดตอนนี้นะอย่าบ้า ดูพวกคนเหล่านี้สิทำไมทุกคนต้องมาพ่ายแพ้อย่างโศกเศร้าแบบนี้ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้วนายล่ะจะเอายังไงต่อหลังจากนี้ และหลังจากนั้นเนื้อหาวันพีชนี้ก็ได้ตัดจบพร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าอาทิตย์หน้าวันพีชงด โอเคแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสวัสดีพอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ